ค่ะคุณผู้ชมอยู่กับรายการ Hit Today by Suparat นะคะในช่วง Hit Variety ค่ะเราก็มีเรื่องราวของอาชีพธุรกิจไอเดียเก๋ๆต่างๆที่น่าสนใจมาแนะนำให้ได้รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นเรื่องของกรอบป้ายทะเบียนรถนะคะซึ่งกรอบป้ายทะเบียนรถนี้จะแปลกแตกต่างแหวกแนวนะคะมีสีสันขนาดไหนมาพบกับเจ้าของธุรกิจนี้กันเลยนะคะคุณยุทธพงศ์อุมาพรสกุลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะและที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็เป็นกรอบป้ายทะเบียนรถปกติเนี่ยนะคะ
ครับผม
มันแตกต่างจาก ป้ายทะเบียนรถอื่นยังไงคะ
ก็ หนึ่งคือเรื่องของวัสดุที่เราเลือกใช้เป็นอะคริลิกซึ่งจะมีคุณสมบัติพิเศษคือมีความเงางามบำรุงรักษาง่ายแล้วก็ทนแดดทนน้ำครับอันที่สองคือเรามีการดีไซน์ที่เป็นลักษณะของ
ค่ะ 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 ค่ะ
การนำเทคโนโลยีใหม่มาใช้นะซึ่งเป็นเทคโนโลยีของตัวระบบ
ค่ะ
Sound Concept ที่ใช้ในการติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะฮะ
อ๋อเป็นยังไงคะช่วยอธิบายให้ทราบหน่อย
ครับ ก็คื
ค่ะ
อหนึ่งเราจะใช้ตัวออกแบบ ลายของลูกค้าที่เขาชอบนะฮะอย่างเช่นพวกลายเป็นรูป
ค่ะ
นักษัตรหรือว่าอะไรพวกนี้นะฮะแล้วเราก็มากัดลายแล้วก็
ค่ะ
ใช้ไฟ LED ในการขับลายให้เกิดแสงที่มันจะวิ่งไปตามลายเส้นครับผม
ค่ะ อ๋อมันจะมีแสงสีต่างๆนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ซึ่งถ้าหากว่า ขับในที่มืดใช่ไหมคะมันจะดูสว่าง
ก็ในเวลากลางคืนก็จะดูสวยงามครับ
ดูสวยงาม
ครับ
ค่ะอันนี้เป็นไอเดียที่ ทำไมถึงได้คิดว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นแบบนี้
ครับ ครับก็พอดีผมส่วนตัวชอบแต่งเครื่องเสียงรถยนต์แล้วก็เอารถไปให้
ค่ะ
เจ้าที่เขาช่างเขาติดตั้งนะฮะแล้วเราก็
ค่ะ
โดยส่วนตัวเป็นวิศวกรก็จะชอบดูว่าเขาทำอะไรยังไงนะแล้วก็เราก็มาดูว่าเอ๊ะสิ่งที่เทคโนโลยีที่เขาใช้ที่เขาทำเนี่ยมันสามารถมาดัดแปลงหรือว่าทำอะไรเพิ่มขึ้นกับรถเราได้อะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นจุดที่เราก็มาคิดว่าเดี๋ยวจะทำนู่นนี่นั่นใช่ไหมเสร็จแล้วก็มาตกที่ กรอบทะเบียนรถยนต์นะฮะแล้วก็ลองหาข้อมูลในทางอินเทอร์เน็ตว่ามีที่ไหนสามารถที่จะทำอะไรพวกนี้ได้เราก็เลยลองทำขึ้นมาเป็นใช้ส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ อืม
เสร็จแล้วเนี่ยพอเพื่อนมาเห็นเพื่อนก็ชอบก็อยากให้เราทำพอทำไปทำมาเพื่อนก็บอกลองทำขายดูอะไรเงี้ยเราก็เลยลองทดลองทำขายดู
ค่ะ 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 อ๋อก็เลยกลายเป็นธุรกิจอย่างหนึ่งขึ้นมาแต่เดิมทำป้ายกรอบทะเบียนรถอยู่แล้วหรือเปล่าคะหรือทำอาชีพอะไร
ครับผม ใช่ครับ เป็นพนักงานบริษัทครับแล้วก็
อ๋อค่ะ
ชอบเป็นทางด้านวิศวกรคอมพิวเตอร์นะฮะแล้วก็ชอบทางด้านเครื่องเสียงรถยนต์อะไรเงี้ยก็ศึกษาอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้ยังเป็นพนักงานบริษัทอยู่ไหมคะ
ก็เพิ่งลาออกมาได้ประมาณ 2 ปีครับผม
อ๋อทำ มาทำเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะเป็นเจ้าของธุรกิจนี้โดยตรงเลยนะคะ
ครับผมครับ ครับ ครับผม
ก็เรียกว่าเริ่มมาจากความสนใจโดยส่วนตัวก่อนนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็มาทำเป็นธุรกิจได้นะคะอันนี้แล้วมันถูกระเบียบไหมคะเนี่ยจะผิดกฎ
ครับ
อะไรจราจรอะไรไหม
ก็ คือโดยระเบียบของตัวกรอบทะเบียนเนี่ยก็คือห้ามมีการตัดแผ่นทะเบียนแล้วก็ห้ามมีอะไรมาปิดตรงแผ่นทะเบียนที่ทำให้มันไม่สามารถมองเห็นเลขทะเบียนได้ซึ่งตรงนี้เราก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในส่วนด้านหน้านะเราจะใช้กระจกอะคริลิกใสในการติดตั้งก็จะไม่มีผลครับ
ค่ะ ค่ะไม่มีผลอะไรนะคะก็สามารถที่จะเอาไปติดนะคะเป็นป้ายทะเบียนรถได้ตามปกตินี่แหละนะคะแต่ความสวยงามก็จะอยู่ที่ลวดลายนะคะแล้วก็ไฟ
ครับ ครับ ครับผมครับ ไฟครับเพราะว่าตัวไฟนี่จะ
นะคะ
ขับแสงให้ลายเนี่ยมันมีความโดดเด่นมากขึ้นครับผม
อืมค่ะส่วนใหญ่แล้วลูกค้านิยมลายอะไรกันบ้างคะ
ก็จะมีลายลูกค้าบางท่านจะเอารูปของลูกของตัวเอง
อ๋อได้เหมือนกัน
นะฮะก็ คือเขาจะไปให้ช่างภาพเขียนภาพเป็นรูปของตัวเองแล้วเราก็มากัดลายซึ่งตัวเลเซอร์ที่เราใช้ตัดเนี่ยมันจะเป็นภาพ2มิติ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กัดเป็นลายรูปของลูกค้าก็จะทำให้เกิดความแบบสวยแล้วก็ลูกค้าก็จะชอบเพราะว่ามันมีอะไรที่แบบผูกพันทางจิตใจอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อเรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวเลยนะคะไม่เหมือนใครนะคะก็สามารถที่จะทำได้ตามความต้องการของลูกค้า
ใช่ครับ ครับ ก็ ครับ ใช่ครับ ก็ตัวนี้
ภาพมาค่ะ
สินค้าตัวนี้จะเป็นลิขสิทธิ์ของเรานะฮะต่างประเทศยังไม่มีผลิตนะฮะเราเป็นคนออกแบบ
อืม อ่าค่ะ ค่ะ
ครับที่เดียวในประเทศและต่างประเทศ
ค่ะ
ตอนที่เราออกงานมอเตอร์ ออโต้ซาลอน
มอเตอร์โชว์ค่ะ
ออก งานออโต้ซาลอนที่กรุงเทพนะเมื่อปี
ค่ะ ค่ะ
56 แล้วก็มี เจ้าที่มาจากญี่ปุ่นนะเขาก็มาออกเอาสินค้ามาขายแล้วก็เป็นกรอบทะเบียนเหมือนกันแต่ว่าของเขาจะเป็น
ค่ะ
เรืองแสงรอบๆ
อ๋อ
พอเขามาเห็นของเราเขาก็ตกใจทำไมของเรา
โอ้ทำโอ้นี่แสดงว่าหนึ่งเดียว
ล้ำหน้ากว่าเขา ครับ ครับ
ไม่แน่ใจในโลกหรือเปล่า <laughs> นะคะ
ครับผม ก็ตอนนี้ก็ได้ติดต่อเขาไปว่าเราอยากจะเอาตัวสินค้าเราเนี่ยไปวางจำหน่ายที่ญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะอ๋อ
ได้หรือไม่อย่างไรเขาก็กำลังอยู่ในช่วงของเจรจาคุยกันครับ
ค่ะอ๋อเนี่ยนะคะเรียกว่าไอเดียนะคะที่แตกต่างก็สามารถที่จะนำมาซึ่งรายได้แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเราโกอินเตอร์ได้เนาะอันนี้ฝีมือคนไทยเลยแล้วมันยากไหมคะในการที่จะกัดลายให้มันเป็นเส้นอย่างนี้แล้วก็เอาไฟเข้ามาใส่ได้
ครับผม ครับ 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 คือในส่วนของการ วัสดุที่เราเลือกใช้เนี่ยเป็นอะคริลิกเนี่ยเราก็จะใช้เครื่องเลเซอร์ในการตัด
ค่ะ
เพราะว่าพอเลเซอร์ตัดเนี่ยตัวขอบหรือตัวอะไรเนี่ยมันจะมีความเงางามแล้วก็การใช้โปรแกรมในการยิงให้ภาพออกมาตามลายที่เราต้องการเนี่ยก็สามารถสั่งจากเลเซอร์ได้เลยครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้การทำตรงนี้ง่ายขึ้น
ค่ะ
ส่วนในของไฟก็ใช้เป็นไฟ LED ซึ่งก็จะทำให้มันสามารถที่จะ
อืม
บางและเล็กลงนะฮะทำให้การติดตั้งทำได้ง่ายขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะหมายดูแล้วนี่มันทำยากไหมคะแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะผลิตได้สักกี่ชิ้น
ครับ ก็คือตอนนี้กำลังผลิตเราทำได้เยอะฮะเพราะว่าเราก็ทำเป็นโรงงานผลิต
ค่ะ
แล้วก็ส่งให้ตาม ร้านประดับยนต์ก็ส่วนใหญ่อยู่ต่างจังหวัดกันครับผม
อ๋อ ค่ะอันนี้เรียกว่าเราก็มีลูกค้าแหละที่เราทำส่งด้วยใช่ไหมคะทีนี้ถ้าใครสนใจเนี่ยนะคะจะติดต่อ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ได้ยังไง
ก็โดยปกติแล้วเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเราจะ ขายผ่าน Facebook แล้วก็จะมีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง Facebook เนี่ยก็จะชื่อ
ค่ะ อืม
facebook.com/kamo007
ค่ะ
นะฮะส่วนเว็บไซต์ก็จะชื่อ kamosmartidea.com นะฮะ
ค่ะ
เราเนื่องจากสินค้าเราเนี่ยเป็นนวัตกรรมใหม่ แล้วเราก็มีความแตกต่างจาก
ค่ะ
เจ้าอื่นนะฮะเราก็เลยสร้างแบรนด์ชื่อแบรนด์ว่า
ค่ะ
Kamo
Kamo
ครับผม
มาจากไหนคะ Kamo
เมื่อเด็กๆชอบ หนังชื่อย่อมนุษย์ Kamo อะไรเงี้ย
อ๋อค่ะมาจากความชอบในวัยเด็ก
แล้วก็เราก็เลย รู้สึกมันชื่อมันเพราะดีแล้วก็ออกเป็นสำเนียงญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยเอาเป็นแบรนด์ Kamo ดีกว่าอะไรเงี้ยครับผม
แบรนด์กาโมนะคะจดลิขสิทธิ์อะไรเรียบร้อยแล้ว
ครับผมครับ
นะคะแล้วก็ทั้งหมดมีกี่แบบตอนนี้ที่เราออกแบบของเรามาแล้วก็ลูกค้าสามารถมาเลือกได้เลยว่าเอาแบบไหนยังไงบ้าง
ครับ ครับ ก็ตอนนี้ที่เราออกแบบล่าสุดเนี่ยจะเป็น ลายนักษัตร
ค่ะ
จะเป็น12นักษัตร
อ๋อค่ะ
ซึ่งตามศาสตร์ของจีนเนี่ยเขาจะบอกว่าจะสมมุติเราเกิดปีนี้เนี่ยปีมะเสงจะมีนักษัตรอีก3นักษัตรที่จะช่วยเราในเรื่องของการทำมาค้าขึ้น
ค่ะ
ดูแลสุขภาพเราอะไรพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็เราก็จะออกมาเป็นนักษัตรที่อยู่ในสุกลุ่มนั้นเข้ามาครับ
อืม ค่ะทีนี้เวลาเราไปติดตั้งเอาป้ายเนี่ยไปให้กับลูกค้าเนี่ยเราต้องไปติดตั้งให้ใช่ไหมคะเพราะมันต้องมีการเดินไฟอะไรด้วย
ก็ ครับ อ๋อ คือตัวนี้เราเป็นโรงงานผลิตเราจะไม่สามารถติดตั้งให้ลูกค้าได้ก็ลูกค้าสามารถติดตั้งตามร้านประดับยนต์เพราะว่ามันแค่จ้ำเข้าตัวไฟส่องป้ายทะเบียนเท่านั้น
ค่ะ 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 อ๋อ
แต่ว่าในอุปกรณ์เนี่ยเราให้ไปครบเซตครับผม
ค่ะ ค่ะก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ยุ่งยากครับติดตั้งง่ายออกแบบมาแบบสำเร็จ
อืมแหม ดูแล้วสนนราคามันก็น่าจะพอสมควรอยู่เหมือนกันนะคะจำหน่ายยังไงคะ
ครับ ครับก็ตัวกรอบทะเบียนถ้าเป็นรุ่นที่ลูกค้าชอบเนี่ยจะเป็นรุ่น Kamo XS ซึ่งจะมีตัวกรอบลายไฟ1ชิ้นแล้วก็กรอบด้านหน้าเป็นกรอบอะคริลิกธรรมดา1ชิ้นนะฮะอันนี้ตกอยู่1คู่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2,400 บาทครับ
ค่ะก็มีทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังนะคะคู่หนึ่ง
ครับผม ครับผม
ค่ะก็ถือว่าโอเคนะคะเพราะว่าเป็นเอกลักษณ์
ครับ ครับผมครับ
ใช่ไหมคะที่ แตกต่าง
ครับ
นะไม่เหมือนใครโดยเฉพาะถ้าขับในเวลากลางคืนเนี่ยโอ้โหอย่างรถทรงรถซิ่งเนี่ยนะคะดูแล้วมันก็
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ดูดีนะคะ
ครับ ก็จะมีลายที่ลูกค้าชอบก็อย่างเช่นลายของ วันที่เกิดเหตุการณ์พระจันทร์ยิ้มนะฮะ
ค่ะ
คือเราก็เอารูปเหตุการณ์ที่เกิดในมุมกล้องของตรง World Trade Center เมื่อก่อนเป็น
ค่ะ
World Trade Center นะฮะแล้วก็มีพระจันทร์ยิ้มมาทำออกมา
ค่ะ
พอกัดลายออกมาแล้วมาติดเนี่ยมันจะดูเหมือนเป็นสามมิติ
อ๋อค่ะ
ฮะ ก็ทำให้มัน มีภาพที่แบบมีความลึกขึ้นมาทำให้ดูสวยงามขึ้น
อืม ค่ะ
ครับ
นะคะนี่ก็แหมเป็นความสวยงามนะคะก็เรื่องของรถยนต์นี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นแล้วนะคะเป็นพาหนะคู่ชีพคู่ใจนะคะบางทีเจ้าของรถก็มี
ครับผมครับ ครับ
การตกแต่งนะคะ accessory ต่างๆนะคะป้ายทะเบียนรถกรอบทะเบียนรถก็เป็นสิ่งหนึ่งเหมือนกันนะที่จะเพิ่มความเรียกว่าสวยงามโดดเด่นให้แตกต่างจากรถคันอื่นนะคะแล้วก็สามารถที่จะสั่งทำได้นะคะเอารูปภรรยาคงไม่มีใครเอารูปภรรยามา
ครับผม ครับ
<laughs> เพราะเป็นการ ประจานเลยไม่ได้ใช่ไหมต้องเอา
<laughs> ครับผมครับผม
ลูกก็ได้ใช่ไหมคะ หรือว่าจะเอารูป
คนที่เรารักครับ
คนที่เรารักนะคะ
ครับผมครับ
อันนี้ก็สามารถที่จะติดต่อได้เอาละค่ะมีช่องทางทาง
ครับผม ครับ
Facebook ทางเว็บไซต์ที่ได้บอกไปแล้วนะคะนี่ก็คือไอเดียกิ๊บเก๋นะคะของ คนที่มีไอเดียนะคะแตกต่างแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดทำธุรกิจนะคะไปไกลถึงประเทศญี่ปุ่นขอให้ประสบความสำเร็จนะคะในอนาคตอันใกล้นี้นะคะวันนี้ขอบคุณนะคะสำหรับคุณยุทธพงศ์อุมาพรสกุลค่ะ
ครับผม ครับ ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะมีเรื่องราวดีๆแบบนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะช่องทางอาชีพธุรกิจไอเดียเก๋ๆก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะหรือว่าจะส่ง SMS ฝากข้อความกันมาได้นะคะวันนี้เวลาของรายการ Hit Today by Suparat หมดลงแล้วนะคะคงต้องลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ